ผู้ใดนะคะพี่น้องเป็นคางทูมเนาะค่ะ ซึ่งนะคะโรคนี้คนก็จะเป็นหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นไข่ๆอยู่ซื่อนี่ค่ะหม่องระหว่างใบหูกับระหว่างนี่ค่ะ ส่วนนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่งchannel นะคะมื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องเป็นคางทูมเนาะค่ะ ซึ่งเนาะค่ะโรคนี้ภาษาอีสานบ้านอร่อยลั่นทุ่งเอิ้นว่าคางทูมเนาะค่ะบ่รู้ว่าภาษาไทยหรือว่าภาษากลางจะเอิ้นคือกันบ่เนาะค่ะ แต่ว่าอาการของโรคคางทูมมันจะเป็นปวดบริเวณใบหูมาหาคางมาหาซื่อนี่ค่ะหม่องข้างใบหน้านี่ค่ะนี่ มันจะบวมไข้อึมครึมเลยเด้อพี่น้องยำหยังกินหยังก็ปวดเด้อค่ะพี่น้องมันสิเป็นหนักๆอื้อๆอยู่หูนี่ค่ะ ซึ่งโรคนี้เนาะค่ะคนภาคอีสานที่อร่อยลั่นทุ่งอยู่นี่จะเป็นหลายเพราะว่าอร่อยลั่นทุ่งก็เคยเป็นค่ะ ให้พี่น้องฟังคลิปนี้ให้จบเด้อค่ะ สมุนไพรตัวนี้ซอยได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าถึงก็คือหญ้าพันงูขาวนะคะนี่ค่ะ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวอร่อยลั่นทุ่งสิอธิบายให้ฟังของลักษณะซะก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นน้ำๆจังซี่ค่ะพี่น้อง ปักคนก็บ่เจ็บดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าคันถูกเสื้อผ้านี่ก็สิของเสื้อของผ้าเนาะค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นใบของเขานะคะพี่น้องนี่ใบค่ะ พี่น้องหลายคนน่าจะเคยเห็นเนาะคะซึ่งเกิดตามป่ารกร้างเนาะค่ะพี่น้องนี่จะเป็นประมาณนี้ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้อง ซึ่งเนาะค่ะภาษาอีสานบ้านอร่อยลั่นทุ่งเอิ้นว่าหญ้าพันงูขาวภาคกลางเอิ้นว่าหญ้าพันงู หรือว่าหญ้าต้นงูขาวอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ซึ่งแต่ละภูมิภาคจะเอิ้นแตกต่างกันออกไป ภาคเหนือเนาะค่ะจะเอิ้นว่าหญ้าโค้ยงูพี่น้อง <laughs> เป็นแต่อยากหัวบ่ค่ะ หลายอย่างหลายแนวอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นคำที่บ่ค่อยสุภาพอร่อยลั่นทุ่งเลยบ่อยากเว้าไปว่ามันคือหญ้าหยังเนาะค่ะ ให้พี่น้องไป search ใน Google มาเด้อค่ะว่าหญ้าพันงูขาวเป็นต้นจั่งใดก็สิเป็นต้นแบบนี้เลยเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวอร่อยลั่นทุ่งสิบอกวิธีการเฮ็ดสมุนไพรเนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ โดยเนาะค่ะให้พี่น้องไปหาต้นหญ้าพันงูขาวแบบนี้เนาะค่ะ เอาประมาณ1กำมือแบบนี้ อันนี้คือ1กำมืออร่อยลั่นทุ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ อันนี้คือ1กำมือให้พี่น้องเนาะค่ะเอารากมานำเด้อเอาทุกส่วนของเขาเลยเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้อร่อยลั่นทุ่งเอากรรไกรตัดมาเอาเด้อค่ะเพราะว่ามันง่าใหญ่มันต้นใหญ่อร่อยลั่นทุ่งเลยใช้กรรไกรค่อยๆตัดง่ามันออกมาค่ะ ให้พี่น้องใช้1กำมือใช้ทุกส่วนของเขาเลย รากลำต้นแล้วก็หมากของเขาเอิ้นหมากซะเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะพี่น้องใส่ทุกส่วนเลยเด้อค่ะ ให้พี่น้องเอาไปต้มในน้ำลิตรหนึ่งต้มเดือดประมาณ15นาทีให้พี่น้องปิดแก๊สเด้อค่ะ ให้พี่น้องกิน3เวลาก่อนอาหารค่ะพี่น้องเช้ากลางวันเย็นเนาะค่ะ15นาทีคือเก่าโดยให้พี่น้องกินประมาณแก้วกาแฟหนึ่งเด้อค่ะเอาเต็มๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้พี่น้องกินต่อเนื่องประมาณ15ถึง20มื้อเลยเด้อค่ะเพราะว่าโรคเนี่ยโรคคางทูมที่เกิดเป็นอยู่ซื่อนี่เนาะค่ะ หรือว่าภาษาอีสานบ้านเราลั่นทุ่งเอิ้นว่าโรคหูหนูนั่นเองเนาะค่ะมันเอิ้นต่างกันออกไปเนาะค่ะโรคหูหนูโรคคางทูมก็จะเอิ้นประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็ สมุนไพรตัวนี้เนาะค่ะพี่น้อง เขาจะเกิดอยู่ส่วนใดวะติ เกิดยากหายากเด้พี่น้องเด้ สมุนไพรตัวนี้เขาจะชอบเกิดอยู่ตามข้างป่ารกร้างเนาะค่ะ บางเทื่อก็เกิดอยู่ข้างทุ่งนา บางเทื่อก็เกิดอยู่ในป่าในดง บางเทื่อก็เกิดอยู่ริมคลอง แล้วแต่ค่ะพี่น้องว่าเขาจะเกิดอยู่ไส แต่ว่าค่อนข้างหายากอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าอร่อยลั่นทุ่งบ่ค่อยเห็นปานใดเด้นี่ หาสวัสดิพ้อนี่ใช้เวลาหาเป็นอาทิตย์พี่น้องจั่งเห็นนี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ อันนี้คือต้นแก่ของเขาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเนาะค่ะ อร่อยลั่นทุ่งลืมบอกว่า ให้พี่น้องเอาต้นแก่ๆของเขาเท่านั้นเด้อ ใส่ต้นแก่เด้อค่ะพี่น้อง อย่าเอาต้นอ่อน ต้นที่แก่ก็คือต้นที่มีกิ่งก้านสาขาแตกออกหลายๆพี่น้อง แล้วก็ต้นสูงๆเด้อค่ะ ถ้าบ่มีอีหลีก็ใส่ต้นอ่อนได้ค่ะ ก็คือต้นน้อยๆที่มันมีง่าสองง่าน่ะก็ใส่ได้คือกันค่ะ ถ้าพี่น้อง ให้พี่น้องเฮ็ดตามสูตรที่อร่อยลั่นทุ่งบอกเลยเด้อค่ะ โรคคางทูมหรือว่าโรคหูหนูเนาะค่ะ หรือว่าภูมิภาคต่างๆ สิเอิ้นชื่อโรคแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะ แล้วก็สิเอิ้นชื่อสมุนไพรตัวนี้แตกต่างกันออกไปอีก คันอร่อยลั่นทุ่งเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เพราะว่าบ้านอร่อยลั่นทุ่งเอิ้นว่าจั่งซี้ค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ